บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี โอ้คุณยายแพรวาไม่ยอมแพ้นะ เอฟ ซี นะ เนี่ยตามรถแทรกเตอร์อยู่นะครับผม ได้เยอะยังไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูครับว่ากินได้แมงกิชอนเยอะหรือยังนะครับผม เอฟ ซี โอ้ ไม่ยอมแพ้ <laughs> สุดตายมากเลยนะครับ เอฟ ซี ยายแพรวานะครับ เนี่ยปั่นจะไม่เสร็จเลยนะ ปั่นให้เสมอให้เรียบนะให้น้ำทั่วถึงทุกจุดนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ได้ดัน ดินลงไปเป็นบางส่วนนะครับวันนี้ก็ใช้รถ ใช้เครื่องปั่นดึงดินลงไปอีกทีนึงให้ดินเสมอนะ เอฟ ซี นะ น้ำจะได้ไปทั่วถึงกันนะครับผม ยายแพรวา ยังอยู่ ยังตามหลังรถแทรกเตอร์อยู่นะครับผม คุณยายนี่ไม่ยอมแพ้อึดจริงคุณยายนี่ สุดยอดเลย นี่นะครับ <coughs> โชว์ยายโชว์ดู เอามาโชว์ดู ใส่โชว์ดู แลบเลยเร็ว โว้เจ้านี่ มาโชว์ไหมล่ะ ว้า มองยังผิด <laughs> ดูแล้วเหรอ มือตื้อตื้อลอยอยู่ ฮะ ว้ามึงก็มาชวน
โยนระเบิดกันไหน
เออ หมดแล้วมันนี่
โลกตัก
โอ้ยเจ้าถ้าเจ้าตาจะดีอยู่ที่ได้ลายกว่านี้หรอก นี่แมงซ่อนโพต้นนายังเห็นอยู่ โอ้
อ้าวไปเด็กน้อยเลย
ปูนน่ะหน้าตะสาพุ่นหลาย
น่าไป
ปูนแล้วปูน ให้ถึงเออไม่ถึงบนไหม ช่วยโอ้เต็มคลองเลย
โอ้เป็นเละเนาะของ
อ่ะ เอ๊ะโชว์โอ้โอ้
ก็มาละกบยี่ทั่วไปในละมาฮะ
เบอร์ไปช่วย โอ้ โอ้เต็มคลองเครื่องคลองเลยนะ
โต
โอ้ยจะ
ว่าสิบเสิร์ชมาดิบดับ
โอ้ครบนั่นอยู่ว่าอยู่ซื้อ กิน
ว่าไปด้วยยาหาร
เออพอได้เลี้ยวแรงนะ
เร็วแรงกัน
เลี้ยว เลี้ยวมือพร้อมเลยเก็บเอา
ทำไม
<laughs> เออ นั่นเลยครับผม นี่หาอยู่หากินนะคุณยายนะครับผม ในร้านแกอยู่ในรุ่นหลานหลานทิ้งหลานแล้วยายเนี่ย อืม อืม อ่าดินลงไป คุณยายนะ ไม่ยอมแพ้นะครับ นี่ผมเหลือให้นึงนะไอ้นี่ เหลือให้เดียวผมอะ ตอนนั้นไถหมดแล้วนะครับผม ไอ้แจ็คเสียบัวเรียบหมดเลยเปล่าเนี่ยมึง มือเลยสิมือแล้ว อีกข้านแล้ว <laughs> พ่อผมพี่ขึ้นไปหาอยู่หากินกันเลย นะครับผม โอเคครับมาเบิกคุณยายนะคุณยาย หาเก็บแมงกีซอนนะครับผมพอได้ กินเล่งนะครับเป็นกะเพราเล่งนะครับผม อ่าอายุหากินนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตลาดแล้วขยันหาก็ได้กินนะครับผมที่บ้านผมนะครับ ลงห้วยได้ปลานะครับผมตามรถแทรกเตอร์ก็ได้แมงกีซอนได้เขียดนะครับ เอฟ ซี ไอ้ที่ค่านะบริได้นะครับผม เอฟ ซี นะ อ่านะครับ อืมผมก็ เอาด่างก่อน นี่ด่างผม ด่างไหม นี่ปลาผมแห้งแห้งแล้วสองตัว <laughs> เออ เออ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับรอครับสวัสดีครับ